ผลเสียต่อร่างกายนะการที่คุณจะ
เวลาบอกดื่มดื่มก็คือดื่ม
ดื่มใช่
ดื่มเยอะ
ดื่มเต็มที่
ดื่มเยอะดื่มน้อยดื่มเมา
ใช่ แต่ผมขับไหม การดื่มแล้วห้ามขับนะครับไม่ต้องขับนะ
ครับคุณหลับเลย
ใช่
ตาย
แล้วจะดื่มทำไมเออบอกไปดิดื่มมันดียังไงอ่ะ
ดื่ม
มึงเอาข้อดีของการดื่มมาดิ
ดื่มเนี่ย เท่าที่ศึกษามาก็ยังไม่เห็นหรอกแต่ว่า
น่ะ
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่า
มันก็
ตายแล้ว
ไม่ดื่มดีแล้วเออแล้วเออแล้วพูดว่าดื่มทำไม
ตายแล้ว
เออ
การดื่มเนี่ยมันก็มี
ก็เอามาสู้เขาดิเออ
มันก็ทำให้มีความสุขไง
เออเออ
ถามผู้เชี่ยวชาญการดื่ม
เขามีความสุขเขามีความสุขมึงอ่ะ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
Professor เนี่ย Professor มีคำถามนิดนึงฮะ
เขา ว่าอันนี้เขาว่าการดื่มอ่ะเป็นเรื่องที่ดีอันนี้ว่าดื่มไม่ดีเมา
มัน
มันดียังไงการดื่ม
ดียังไงว่ามัน
อธิบายให้ฟังหน่อย
พี่มีความเห็นยังไงฮะ
ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนี่ยเออ
เดี๋ยว
ไม่แล้วทำไมกูต้องมาพูดอะไร
ยังไง
ยังไงไม่ดื่มมันก็
กับพวกมึงด้วย
สกู๊ปชีวิตสกู๊ปชีวิต
ดี
ไม่ไงก็ปะทะกันไงอันนี้ไม่ดื่มอันนี้ไม่ดื่มว่าดีอันนี้ดื่มว่าดีเข้า
ให้ เด็กรุ่นหลังรู้
อ๋อ
สังคมเออดี
รุ่นใหญ่ให้รู้ว่ารุ่นใหญ่เขาคิดยังไง
ไม่ดื่มก็ดีกว่าอยู่แล้ว
เออ เออเห็นไหมเอาสู้มันดิถ้าดื่มมันดีไงเอาสู้มัน
ร่างกายแข็งแรงไม่เมา
ถ้าดื่มมันดีมันได้สังคม
น่ะ
ได้เสมอ ได้สังคม
สังคมมัน
ได้เสมอกูกำลังจะมาเลย มึงเนี่ย
ผมขอโทษครับกลับมา
ถ้าไม่ดื่มก็ดีต่อสุขภาพไงแต่ก็จะไม่มีเพื่อนคบ
ใช่
อ่ะ
ดีต่อ
ใช่
ใช่เออ
สังคมนะ
แต่ถ้าดื่มก็ดี
สังคมการ
เออเอาแล้ว
มีเพื่อนคบ
ถ้าดื่มเมาไปชนคนอย่างเงี้ยสังคมดีไหมเออ
เมาจนสังคมประณาม
เออ ดีไหม
มึงเคยเห็นไหม ระหว่างคนออกกำลังกาย
เออ
ต่อ
ไปหาเธอแล้ว
กำลังมาก
มันเป็นยังไงคนออกกำลังกายเป็นยังไง
กับคนกินเหล้า
ยังไม่เข้าล็อกเลยไอ้
เออ
ใครตายก่อนกัน
อ่า
กินเหล้าดิกินเหล้าสุขภาพเสียตาย
บ้า
เออ
เมื่อเช้าเนี่ยออกข่าวเลย
ใช่
คนออกกำลังกาย
แล้วไง เอามันตายยังไง
ตื่นเช้ามาวิ่งออกกำลังกายตี 5เนี่ยแหละ
เออ
โดนรถชนตาย
เอาแล้วคนชนใครอ่ะ
ตายคนออกกำลังกาย
คนเมาออกจากผับมาตอนตี 5ชนคนวิ่งออกกำลังกายตายแค่ไป
มีเหตุผลมีเหตุผลถือว่าผ่าน
เห็นไหม เออ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่
เอามาฆ่าจะแท้
เอากูมาฆ่าแท้ๆกูเดินมายังโง่อยู่เลยเมื่อกี้
มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นแล้ว
เมายังนี่
การดื่มเหล้าเนี่ยมีแต่ชนคนตายแต่ไม่ได้สุขภาพ
เมายังนี่